สวัสดีแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพททักทายค่ำคืนวันนี้เลยค่ะ 26 กรกฎาคม 2564 เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญสำหรับในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษานะคะ ให้ชมผ้าไหมมัดหมี่ลายช่อชบาเบอร์ 1 เป็นทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทั้งหมดนี้ให้ชมทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ทุกท่านช้อปปิ้งไปเยอะแล้ว ก็ให้ชมลายผ้าไหมร้อยสีพันลายเยอะมาก ไม่ซื้อไม่เป็นไรชมกันเพลินๆเป็นลายช่อชบา แล้วก็ทอยกดอก6ตะกอเป็นลายลูกแก้วค่ะ แล้วก็มีหน้านางชายครุย เป็นย้อมสีเคมี ผืนที่ 1 เป็นผ้าไหมทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และเบอร์ที่ 2 เป็นลายหน้าเกี้ยว ทอยกดอกลายลูกแก้ว มีหน้านางชายครุย ขนาด1x2 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เป็นออก น่าจะเป็นเหมือนม่วงม่วงชมพูค่ะ ซึ่งทอได้ละเอียดมาก คนมัดหมี่เก่งมากเลย ขอชื่นชมผืนนี้เลยค่ะ เห็นแล้วโดดเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะ แล้วก็มีเชิงบนเชิงล่าง แล้วก็มัดหมี่ได้ละเอียดสุดๆเลยค่ะ ดูงานการมัดหมี่นะคะ ไกด์แพทให้คะแนนนะคะ ผืนนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ให้ชมนะคะ อย่างละเอียดเลยค่ะ เห็นไหมคะ โห มัดหมี่ได้เก่งจริงๆเลย เพิ่งทราบว่าบางทีคนมัดหมี่อาจจะเก่งกว่าคนทอก็ได้ บางท่านว่าโอ๊ยทอผ้าไหมยาก คนมัดหมี่เก่งเหมือนกัน คนทอก็เก่งนะคะ ให้ชมลายใกล้ๆสำหรับลายหน้าเกี้ยวค่ะ แล้วก็ทอยกดอก6ตะกอ นอกจากจะเป็นลายพื้นหน้าเกี้ยวยังยกดอกเป็นลายลูกแก้วแบบนี้ค่ะ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ทอได้เก่งมากๆอันดับต้นๆของประเทศไทย ให้คะแนนเลยสำหรับมีคนกล่าวขานมา ก็เลยนำมาบอกต่อนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ลายเบอร์ 2 ลายหน้าเกี้ยวค่ะ นี่เลยค่ะ ให้ชม ท้องผ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมผืนที่ 3 กันต่อสำหรับผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีเคมีลายเต่าน้อย ทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยขนาด1x2 เมตรเหมือนกันหมดเลยค่ะ สวยมากๆสำหรับผืนนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นการมัดหมี่ที่ละเอียดมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่างานมัดหมี่นี้เป็นงานที่ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความอดทนสูงมากๆเลย ผู้ทอก็เก่ง ผู้มัดหมี่ก็เก่งค่ะ เห็นไหมคะ เป็นงานละเอียดมากๆเลยในการมัดหมี่ค่ะ มัดย้อม เก่งทั้งทุกท่านเลยที่ทอผ้าไหมและผู้ที่มัดหมี่สำหรับลายเต่าน้อยนี้นะคะ แล้วก็ทอยกดอก6ตะกอเป็นเม็ดพริกไทยอีกละเอียดลงไปอีกกว่าลายลูกแก้วนี่เลยค่ะ เม็ดพริกไทยสำหรับเบอร์ 3ให้ชมกันเพลินๆนะคะสำหรับค่ำคืนก่อนที่จะนอนคืนนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ชมกันเพลินๆแต่ถ้าสนใจถามไกด์แพทมาเพราะว่าไกด์แพทลืมถามราคาแม่ค้าถ่ายทำมาเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเบอร์ 4สำหรับผ้าไหมมัดหมี่ลายเต่างับทอยกดอกลายลูกแก้วขนาด1x2 เมตร ย้อมสีเคมีค่ะ ผืนนี้ก็สวยอีกเช่นเดียวกันค่ะ งดงามมากๆเลยในการมัดหมี่ คนมัดหมี่เก่งมากเลยนะคะ เพราะว่ามัดย้อมได้ละเอียดยิบเลย อ่อนช้อยสวยงาม มีหน้านางชายครุย นะคะ ดูสิคะสวยจริงๆเลยค่ะ ปกติเราจะเห็นลายเต่างับเป็น3ตะกอนี่เป็น6ตะกอนั่นคือตัวท้องผ้าลายเต่างับและยังยกดอกเป็น อะไรนะ เม็ดพริกไทยหรือเปล่าเม็ดพริกไทย ลายลูกแก้วค่ะขออภัยยกดอกเป็นลายลูกแก้วนี่นะคะสำหรับพื้นที่4เห็นไหมคะให้ชมลายใกล้ๆของลายเต่างับ เล่นสีสันมากมายเลยค่ะเพราะนั้นผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นลักษณะแบบนี้จึงต้องเล่นสีก็ต้องเป็นย้อมสีเคมีค่ะนี่คือเป็นยกดอกลายลูกแก้วสำหรับเบอร์4ลายเต่างับค่ะเดี๋ยวเรามาชม อันนี้ไม่ใช่สีจริงค่ะ สีจริงจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่สวยค่ะแล้วก็เรามาชมผืนสุดท้ายค่ะลายร้อยดาวหรือว่าร้อยเส้นค่ะทอยกดอกลายลูกแก้วขนาด1 คูณ 2 เมตรค่ะปกติแล้วไกด์แพทก็จะโพสต์ให้ชมแล้วก็ขายด้วยลายร้อยดาวร้อยเส้นเนี่ยจะเป็น3ตะกอนี่เรามาชม6ตะกอว่านอกจากจะ ทอปกติ ท้องผ้าเป็นร้อยดาวแล้วก็ยังยกดอกเป็นลาย ลูกแก้วอีกก็ย่อมไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นนี่มีเชิงบนเชิงล่างที่สวยงามแล้วก็มีหน้านางชายคลุยเห็นไหมคะเล่นสีสัน กล้องก็จะจับแสงได้นะคะ กล้องก็จะถ่ายทำพยายามหาสีจริงให้ได้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวไกด์แพทจะเล่นไล่สีจริงค่ะสีจริงจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะมีเชิงบน เป็นลายโคม5นะคะหรือโคม7ไม่แน่ใจมองไม่ชัดเลยค่ะชมกันเพลินสำหรับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5นี่ค่ะลายร้อยดาวนี่ค่ะสวยไหมคะเป็นทอยกดอกลายลูกแก้ว6ดอกค่ะถ้าสนใจ นี่ค่ะให้ชมรอยร้อยเส้น ใกล้ๆเลยค่ะถ้าสนใจทั้งหมดนี้หรือว่าชมกันเพลินๆไม่ว่ากันค่ะแต่ถ้าสนใจราคาเบอร์1ถึงเบอร์5ที่ชมในคลิปนี้อยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 3,300 นะคะมาพูดคุยราคากันได้เพราะว่าไกด์แพทลืมถามราคาค่ะอยู่ประมาณเท่านี้ค่ะเพราะนั้นสนใจทักส่วนตัว 081-257-1709 081-257-1709 ไกด์แพทรอสายอยู่ค่ะพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะและถ้าเกิดว่าชมเฉยๆแล้วถูกใจฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้การทำงานด้วยค่ะสวัสดีค่ะ